ชมพู่ อารยาเช็คอินกูตูร์แฟชั่นวีคปารีสชุดนี้ต้องซูมแม่ทั้งสวยทั้งแซ่บ สมกับที่เป็นตัวแม่สายแฟชั่นนิต้าจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับซุปตาสาวชมพู่ อารยาที่ล่าสุดนั้นได้บินลัดฟ้าไปเช็คอินกูตูร์แฟชั่นวีคณเมืองปารีสพร้อมกับจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมแบบไม่เคยทำให้ผิดหวัง ล่าสุดชมพู่ อารยานั้นก็ทำเอาหลายคนนั้นถึงกับกรี๊ดหนักเลยล่ะค่ะกับการปรากฏตัวในชุดเดรสผ้าตะข่ายซีทรูสีดำสุดหรู แต่แฝงไปด้วยความเซ็กซี่จนแทบจะละสายตาไม่ได้เลย ซึ่งงานเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างเข้ามากดไลค์กันอย่างถล่มทลาย ทั้งยังชมในความสวยแซ่บของแม่ชมที่บอกเลยค่ะว่าจะซูมหรือไม่ซูมก็ชนะเลิศตบมือให้แบบรัวๆไปเลยล่ะค่ะ แม่น้องเกลสวยที่สุดเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ